สวัสดีค่ะ กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามทรงมีความผูกพันทางอารมณ์กับตุ๊กตาหมีในวัยเด็กของพระองค์ ซึ่งยังคงติดตามพระองค์ไปทุกแห่งทุกหนในปัจจุบัน นักชีวประวัติของราชวงศ์กล่าว คริสโตเฟอร์ แอนเดอร์เซน ผู้แต่ง The King The Life of Charles the Third กล่าวกับ Entertainment Tonight ว่า กษัตริย์องค์ใหม่ พระชนมายุ เจ็ดสิบสาม ชันษา ทรงชื่นชอบหมีของพระองค์มาก จนทำให้พระองค์ยอมให้เพียงคนเดียวทำการซ่อมแซมที่จำเป็น นั่นคือมาเบลแอนเดอร์สัน พี่เลี้ยงในวัยเด็กของพระองค์ ผู้เขียนเสริมว่าในฐานะเจ้าชายน้อย และเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามทรงปฏิบัติต่อตุ๊กตาหมีเหมือนกับลูกของพระองค์เอง ในชีวประวัติเล่มใหม่นี้ นักเขียนขายดีชาวอเมริกันอ้างว่า ไมเคิล ฟาวเซต ผู้ช่วยของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สาม ได้รับมอบหมายให้ดูแลหมี และรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนตลอดเวลา และถ้าเท็ดดี้โบราณต้องการซ่อมแซมบ้าง เฉพาะเมเบลแอนเดอร์สัน พี่เลี้ยงในวัยเด็กของพระองค์เท่านั้น ที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ใกล้มัน มิสพีคือชื่อเรียกของตุ๊กตาหมี ซึ่งพระราชาทรงเรียกด้วยความรัก คริสโตเฟอร์ แอนเดอร์เซน ผู้เขียนหนังสือเขียนว่า เขาอายุ ยี่สิบ แล้ว และทุกครั้งที่ต้องซ่อมตุ๊กตา คุณจะคิดว่ามันเป็นลูกของเขาเองที่ได้รับการผ่าตัดใหญ่ เขากล่าวเสริมว่าตุ๊กตาหมีไปทุกที่กับพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม คุณแอนเดอร์สัน ซึ่งตอนนี้อายุ เก้าสิบ ปีแล้ว ได้เข้าร่วมราชวงศ์เมื่อกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามต้องการผู้ช่วยพยาบาล และกลายเป็นหนึ่งในคนรับใช้ที่ราชวงศ์ไว้ใจมากที่สุด ตลอดจนเป็นเพื่อนที่ดีของราชินีผู้ล่วงลับ ในการสัมภาษณ์งาน เธอถูกกล่าวว่าเป็นผู้สมัครเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่หวั่นไหว การเปิดเผยอื่นๆเกี่ยวกับกษัตริย์องค์ใหม่ที่ถูกเปิดเผยในหนังสือของแอนเดอร์เซน ได้แก่ กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามทรงเดินทางไปทุกแห่งทุกหน ด้วยฝารองนั่งชักโครกที่ทำเอง เขายังอ้างด้วยว่าหากได้รับเชิญไปรับประทานอาหารเย็นที่ใดที่หนึ่ง พระมหากษัตริย์จะทรงนำพ่อครัวของพระองค์มาทำอาหารแยกต่างหาก อย่างไรก็ตาม ผู้เขียนยอมรับว่านี่เป็นข้ออ้างที่พระมหากษัตริย์ทรงปฏิเสธไปก่อนหน้านี้ หนังสือเล่มนี้ยังสรุปเวลาของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามในขณะที่พระองค์อยู่ที่โรงเรียนประจำสกอตแลนด์ กอร์ดอนสทาวว่าเป็นนรกบริสุทธิ์ แอนเดอร์เซนเคยเขียนใน Vanity Fair ว่าเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ในขณะนั้นเคยถูกเพื่อนร่วมทีมรักบี้ของพระองค์รังแกในห้องน้ำและแม้กระทั่งบนเตียงนอน ตามคำบอกเล่าของเจ้าชาย เกือบทุกคืนพระองค์ถูกตบด้วยรองเท้า หมอนและหมัด พระองค์เคยกล่าวว่าฉันแค่กลัวการนอน พระองค์บ่นเพราะฉันโดนตีทั้งคืน ผู้เขียนยังกล่าวเสริมว่าบุคลิกส่วนใหญ่ของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามสามารถสืบย้อนไปถึงวัยเด็กของพระองค์ที่เหงาอย่างสิ้นหวัง แต่เขายังเขียนเกี่ยวกับกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามว่าเป็นพ่อประเภทที่ทะเลาะเบาะแว้งกับลูกๆของพระองค์ หรือแม้แต่อ่านนิทานก่อนนอนและจูบพวกเขาราตรีสวัสดิ์แม้กระทั่งตอนเป็นวัยรุ่น